คัญก็คือว่ามันไม่มีใครที่จะซ้ำเติมนะตอนที่คุณพลาดมันไม่มีใครไล่คุณออกจากธุรกิจนี้ครับธุรกิจเครือข่ายเนี่ยนะครับเขาไม่ไล่คุณออกไปแล้วเห็นบอกว่ามีคนยืนชื่นชมด้วยใช่ไหมครับเมื่อคุณก้าวมาสำเร็จ
ไม่มีการลงโทษเมื่อคุณทำผิดนะครับมีแต่คนให้กำลังใจเชียร์คุณให้คุณทำต่อนะครับนี่คือสิ่งที่จริงๆแล้วเป็นสิ่งที่พวกเราแสวงหาไม่ว่าเราทำธุรกิจอะไรนะครับเราต้องการเซียนมาบอกเราเหมือนกับคนเล่นหุ้นต้องการเซียนหุ้นมาบอกว่าจะซื้อหุ้นตัวไหนอะไรเราต้องการพี่เลี้ยงแต่ว่าเราไม่ยอมรับต่างหากนะครับในธุรกิจการตลาดแบบเครือข่ายก็มีพี่เลี้ยงคอยช่วยเหลือเรานะครับแนะนำเราวิธีการแก้ไขปัญหาเราจะทำอย่างไรเราถึงจะประสบความสำเร็จได้เราล้มเหลวเราหมดกำลังใจก็มีคนมาให้กำลังใจเราให้เราลุกขึ้นสู้ใหม่ไม่มีการลงโทษเรา
ไม่มีการลงโทษ ครับ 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 ครับ
นะครับ
นะครับมีตอนท้ายนิดเดียวเนื่องจากเวลาเราหมดแล้วเนี่ยนะครับ ทำความเข้าใจกับ S กับ B เล็กน้อยนะครับสำหรับท่านที่อาจจะยังไม่คุ้นเคยกับ ไอ้สี่ด้านเนี่ยนะครับนิดหนึ่งนะฮะ S กับ B ต่างกันนะครับคนเป็น self employed เนี่ยคุณพิบูลช่วยนิดนึงถ้าผมสรุปผิดนะครับคนเป็น self employed เนี่ยปล่อยมือให้ใครไม่ได้วางมือเมื่อไหร่นะฮะหยุดเมื่อไหร่เงินก็ไม่ไหลเข้าเมื่อนั้นแต่คนที่เป็น B คือคนที่สามารถปล่อยวางธุรกิจของตัวเองไปให้คนอื่นทำนะครับแล้วกลับมาหาธุรกิจตัวเองอีกเมื่อไหร่ก็ยังคงอยู่ได้นะครับดังนั้น S กับ B จึงมีความต่างพอสมควรบางคนมาทำธุรกิจเองแล้วแล้วบอกผมเป็น B แล้วบางทีอาจจะยังอยู่แค่ S ครับ
ครับมีคนสับสนเรื่องนี้เยอะว่าเอ๊ะตกลง
ครับ
S กับ B ต่างกันยังไงนะครับ
ครับ
S มาจากคำว่า self employed การเป็นเจ้าเจ้านายตัวเอง
ครับ
B เป็น business owner ก็เจ้าของกิจการนะครับเอาสั้นๆง่ายๆนะครับคนที่เป็น S หรือเป็น self employed เนี่ยนะครับคุณเป็นเจ้าของกิจการห้ามเจ็บห้ามป่วยห้ามตายนะครับถ้าคุณเจ็บคุณป่วยคุณตายกิจการเจ๊งไม่มีคนเซ็นเช็คไม่มีคนหางานไม่มีคนเก็บตังค์ไม่มีคนจ่ายเงินเดือนลูกน้องนะครับคนที่เป็น
ใช่ครับ
business owner ผมยกตัวอย่างสุดโต่งเลยนะครับอย่างนายกทักษิณเราเนี่ยนะครับท่านมีเวลาว่างถึงขนาดไปเล่นการเมืองนะครับ
อ๋อนี่เอาเวลาว่างมาเล่น
เอาเวลาว่างมาแล้วนะครับ
มิน่าล่ะ
คนที่เป็น business owner นะครับคนที่เป็น business owner เนี่ยจ้างมืออาชีพมาบริหารนะครับไม่ใช่จ้างเลขาไม่ใช่จ้างเสมียนนะครับเขาจ้างคนมาเป็นประธานบริษัท
ครับ
จ้างคนมาเป็นกรรมการผู้จัดการบริษัทคนที่เป็น business owner เนี่ยเขาจ้างมืออาชีพเขาเชื่อว่าถ้ามีมืออาชีพมารันแล้วก็มีระบบที่ดีธุรกิจจะไปได้ดีกว่าฉะนั้นคนที่เป็น business owner จึงสามารถที่จะปล่อยวางได้มีอิสรภาพมีเวลาที่จะคิดเรื่องใหม่ๆนะครับแน่นอนนอกจากมีเงินแล้วนะครับนี่คือสิ่งที่ต่างกันนะครับคนที่เป็น business owner อาจจะทิ้งธุรกิจไปสักปีสองปีธุรกิจยังเติบโตก็ได้นะครับ
ครับ ครับผมจะขออนุญาตให้คุณพิบูล พาเรามาที่โอกาสที่สามเลยนะครับซึ่งเป็นโอกาสที่จะเข้าสู่ความเป็น business owner ด้วยต้นทุนที่ต่ำกว่านะครับตรงนี้คิโยซากิผู้เขียนบอกอะไรยังไงคุณพิบูลจะเล่าให้พวกเราฟังณบัดนี้ครับเชิญครับ
ครับเราได้พูดกันไปแล้วถึงการเป็นเจ้าของกิจการแบบเล็กๆหรือที่เราเป็นเจ้านายตัวเองที่เราเรียกว่า self employed
ครับ
self employed เนี่ยจะเป็นธุรกิจที่ส่วนใหญ่แล้วก็จะลงทุนกันอยู่ในหลักไม่เกินร้อยล้านนะครับสิบล้านห้าสิบล้านเท่านั้นเองนะครับแต่ถ้าการที่เราจะเปลี่ยนมาเป็น business owner แน่นอนถ้าเราพูดถึงอย่างบริษัทมือถืออย่างนี้นะครับก็พูดกันเป็นพันล้าน
ครับ
นะครับพูดกันเป็นพันพูดกันเป็นหมื่นล้านทีเดียวฉะนั้นการที่จะเข้าไปสู่ด้าน B เนี่ยนะครับไม่ใช่เป็นเรื่องง่ายๆนะครับนะครับไม่ใช่เป็นเรื่องง่ายๆแต่การที่เราเข้ามาสู่ด้าน B ด้วยประตูของธุรกิจการตลาดแบบเครือข่ายเนี่ยสามารถที่จะทำให้เราสามารถเข้ามาสู่ด้าน B ด้วยด้วยต้นทุนที่ต่ำกว่ามากๆนี่คือสิ่งที่สำคัญนะครับไม่ใช่ว่า ธุรกิจพวกนี้ ไม่ต้องใช้ทุนมากจริงๆแล้วธุรกิจพวกนี้ก็ใช้ทุนไม่น้อยกว่าธุรกิจอื่นเพียงแต่ว่าบริษัทที่ทำธุรกิจการตลาดแบบเครือข่ายเหล่านั้นเนี่ยนะครับได้ลงทุนในเรื่องของเงินนะครับไม่ว่าจะเป็นโรงงานในการผลิตสินค้า เวลาในการพัฒนาวิจัยค้นคว้าเขาลงทุนทั้งเวลาทั้งเงินไปมากแล้วการที่เราเข้าไปร่วมกับธุรกิจการตลาดแบบเครือข่ายจึงเป็นการเข้าไปร่วมธุรกิจสำเร็จรูป
ครับ
นะครับฉะนั้นเราจึงไม่ต้องลงทุนเองอีกนี่คือสิ่งที่พูดถึงว่าไม่ใช่ว่าจริงๆแล้วธุรกิจนี้ไม่ใช่ว่าไม่ต้องใช้เงินใช้เงินบางคนเข้าใจผิดที่ว่าโอ้พวกที่บริษัทที่ทำธุรกิจการตลาดแบบเครือข่ายนี่เขาฉลาดเนาะนะไม่ต้องทำอะไรมาหลอกใช้พวกเราทำงานจริงๆไม่ใช่นะครับเขาทำงานส่วนสำคัญมากๆที่พวกเราทำไม่ได้ไปแล้วนะครับนั่นคือการลงทุนเป็นร้อยล้านพันล้านหมื่นล้านในการค้นคว้าวิจัยพัฒนาแล้วก็ผลิตสินค้าออกมาทำระบบจัดจำหน่ายส่งสินค้าให้กับเรานะครับเรื่องพวกนี้ไม่ใช่เรื่องน้อยๆนะครับระบบคอมพิวเตอร์ที่สามารถที่จะบริหารเครือข่ายได้ทั่วประเทศ ทั้งหมดนี้เป็นสิ่งที่บริษัทที่ทำธุรกิจการตลาดแบบเครือข่ายลงทุนให้เสร็จหมดนะครับเราซื้อสิทธิ์ทางการค้านะครับอย่างที่ผมว่าส่วนใหญ่ก็ไม่เกิน หนึ่งพัน บาทเราก็เท่ากับเป็นหุ้นส่วนกับบริษัทเหล่านั้นแล้วก็มีสิทธิ์ที่จะใช้ facility หรือเครื่องอำนวยความสะดวกทั้งหมดเหล่านั้นนะครับมีคนถามโรเบิร์ตเหมือนกันว่าเมื่อเข้าใจเป็นตุเป็นตะแบบนี้แล้วเนี่ยทำไมโรเบิร์ตไม่ตั้งบริษัท ที่ทำธุรกิจเครือข่ายซะเองเลย
ครับ
นะครับโรเบิร์ตก็ให้เหตุผลเช่นเดียวกับที่ผมบอกว่าเข้าไปร่วมกับบริษัทที่เขาลงทุนเสร็จเรียบร้อยแล้ว ง่ายกว่า ถูกกว่าเร็วกว่าแล้วก็ไม่เสี่ยง นะครับนี่คือสิ่งที่อยากจะฝากพวกเราไว้นะครับว่าถ้าเราคิดว่าจะโดดเข้าไปก็โดดได้เลยนะครับนี่คือการที่เราจะเข้าไปสู่ธุรกิจด้วยต้นทุนที่ต่ำกว่ามาก
ครับแล้วก็ไม่ต้องเอาเงินจำนวนมากมายมาทำระบบจัดซื้อระบบจัดจำหน่ายหรือระบบจัดการทั้งหลายแหล่นะครับเพราะว่าตรงนี้เขามีไว้อยู่แล้วก็เหมือนกับคุณเข้าไปแล้วคุณก็ไปตามกระแสตรงนั้นนะครับ
หน้าที่เราต้องต้องต้องเป็นอย่างนี้ก็คือทำงานไปตามแผนการตลาดของบริษัทนั้นๆนะครับ
ครับ ที่วางไว้อยู่
ไม่จำเป็นต้องไปคิดกฎใหม่สูตรใหม่วิธีการใหม่ทำงานไปตามแผนแล้วก็ที่สำคัญที่สุดอดทนรอคอยความสำเร็จนะครับ นักธุรกิจที่จะเป็น B ต้องรู้จักอดทนรอคอยความสำเร็จนะครับไม่ใช่คิดว่าหว่านพืชปั๊บต้องการเก็บเกี่ยวเลยไม่ใช่
ครับนะครับเพราะว่าพี่โยสกิบอกไว้เหมือนกันว่าคนไม่น้อยที่เข้ามาในธุรกิจนี้เนี่ยเเขาหวังว่าจะได้เงินนะครับแล้วพอทำเงินไม่ได้อย่างที่หวังเวลาอาจจะผ่านไป แค่ปีหนึ่งสองปีหรือสามปีแรกเขาก็จะล้มเลิกแล้วก็จะออกไปนะครับเพราะฉะนั้นการเข้ามาในธุรกิจนี้อย่างแรกสุดยังหวังเงินไม่ได้นะครับยังหวังเงินไม่ได้ เขาบอกงี้ครับว่าตรงนี้คุณพิบูลช่วยช่วยขยายนิดนึงนะครับก่อนเราจะไปโอกาสที่สี่นะครับเขาบอกว่าความสำเร็จอย่างงดงามของธุรกิจเครือข่ายเนี่ยก็คือคุณได้เงินจากการช่วยให้คนอื่นย้ายข้างจาก E กับ S มาประสบความสำเร็จในฝั่ง B นะครับช่วยคนอื่นได้มากเท่าไหร่ก็สำเร็จมากเท่านั้นในธุรกิจนี้ตรงนี้จึงทำให้ธุรกิจเครือข่ายต่างจากธุรกิจพีระมิดใช่หรือไม่ใช่ครับ
ครับดีมากผมเกือบลืมประเด็นนี้ไปเลยนะครับขอบคุณมากครับจริงๆแล้วพวกเราเองมักจะมีความคิดว่าเรื่องอะไรเราจะไปทำงานให้กับคนอื่นนะครับเนี่ยผมเคยได้ยินคำปฏิเสธแบบนั้นเรื่องอะไรเราจะไปทำงานให้กับธุรกิจการตลาดแบบเครือข่ายเรื่องอะไรเราจะไปทำงานให้กับคนที่มาชวนเรานะครับจริงๆแล้วคิดให้ดีเราทำงานให้คนอื่นอยู่แล้วนะครับถ้าคุณเป็น
ครับ ครับ ครับ
E หรือ Employee คุณก็ทำงานให้กับใครสักคนหนึ่งซึ่งอาจจะเป็น S หรือเป็น B
ครับ
นะพูดง่ายๆก็คือ E เนี่ยกินเงินเดือนของ S หรือไม่ก็กินเงินเดือนของ B
ใช่ครับ
E เนี่ยทำงานให้กับ S ทำงานให้กับ B อยู่แล้วแต่ธุรกิจการตลาดแบบเครือข่ายนะครับเราเป็น B ที่ประสบความสำเร็จด้วยการสร้าง B ด้วยการช่วยคนอื่นเป็น B นะครับลองคิดดูนะครับคนอื่น ต้องการที่จะจ้างคุณให้เป็น E กับคนอื่นที่จะช่วยให้คุณเป็น B อันไหนจะดีกว่ากันนะครับเราไม่ได้ทำงานให้กับคนอื่นเราทำงานให้กับตัวเองและในธุรกิจการตลาดแบบเครือข่ายยิ่งคุณช่วยให้คนเป็น B มากขึ้นเท่าไหร่คุณก็จะเป็น B ที่มีอิสรภาพแล้วก็มี ความสำเร็จสูงขึ้นเท่านั้นนะครับ
ครับนะฮะเพราะฉะนั้นสรุปตรงนี้ก่อนจะไปโอกาสที่ที่สี่นะครับก็คือว่า ธุรกิจพีระมิดคนที่อยู่ฝั่ง B นะครับดึงเอาคนที่อยู่ E กับ S มาเป็นฐานนะฮะเท่านั้นแต่ว่าคนที่ ทำธุรกิจเครือข่าย คนอยู่ฝั่ง B เขาดึง E กับ S ให้มาประสบความสำเร็จในระดับเดียวกันกับที่เขาสำเร็จนะครับนี่คือความแตกต่างระหว่างพีระมิดกับธุรกิจเครือข่ายนะฮะมาประสบความสำเร็จตามระบบของการจัดการที่ดีอยู่แล้วและก็เข้ามาได้ด้วยต้นทุนที่ต่ำแล้วก็ไม่ต้องมาสร้างระบบหรือมาลงทุนจัดการอะไรเองนะครับนั่นคือโอกาสที่สามนะครับที่เราพูดถึงการก้าวไปสู่ฝั่ง B คือเป็น business owner โดยลงทุนต่ำนะครับขอไปโอกาสที่สี่เลยนะครับโอกาสที่สี่ก็คือโอกาสที่จะได้ลงทุนในธุรกิจประเภทเดียวกันกับคนรวย
ครับ
นะครับ
อันนี้อาจจะเป็นเรื่องที่ไกลตัวนิดหนึ่งนะครับใช้คำว่าคนรวยเราเลยพูดถึงว่าตอนนี้โอกาสที่เราจะได้ลงทุนแบบคนที่ก็สำเร็จแล้วตรงนี้เรายังนะครับแต่ก็เป็นอะไรที่พูดให้เราเห็นว่าเส้นทางของเราเป็นยังไงนะครับ
ครับ
สิ่งที่โรเบิร์ตพูดถึงก็คือว่าเมื่อเราประสบความสำเร็จในธุรกิจการตลาดแบบเครือข่ายเนี่ยนะครับคุณจะมีทั้งอิสรภาพแล้วก็มีทั้งเงินนะครับแน่นอนแหละครับเราก็เจอทุกข์อีกแบบหนึ่ง วันนี้เรามีทุกข์เพราะเรามีเงินไม่พอ
ครับ
นะครับพอเราไปถึงจุดจุดนั้นเราจะมีทุกข์อีกแบบหนึ่งนะครับ ทุกข์เพราะมีเงินมากเกินไป แต่ผมเชื่อว่าพวกเราส่วนใหญ่เลือกที่จะมีทุกข์แบบที่สองมากกว่า
ทุกข์เพราะมีเงินมากไป
ทุกข์เพราะมีเงินมากเกินไป
ครับ
นะครับโรเบิร์ตก็พูดถึงตรงนี้ว่านี่ก็คือโอกาสที่โอกาสที่เราสามารถที่จะเอาเงินตรงนี้นะครับไปทำอะไรได้อีกหลายอย่างทีเดียว แล้วศักยภาพที่สูงที่สุดก็คือการที่จะผสมผสาน B กับ I เข้าด้วยกันนะครับแน่นอนถ้าพูดตรงนี้อย่างที่บอกมันทั้งไกลตัวเกินไปและอาจจะหนักเกินไปสำหรับพวกเราในวันนี้นะครับมันเป็นเรื่องที่เราอาจจะต้องใช้ประโยชน์เกี่ยวกับเรื่องภาษีนิติบุคคลภาษีมูลค่าเพิ่มอะไรพวกนี้นะครับทำให้เราสามารถที่จะบริหารการเงินของเราให้มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นเท่านั้นเองนะครับประเด็นนี้คิดว่าเราไม่ต้องขยายความมากนะครับเอาไว้ให้พวกเรามีปัญหาตรงนี้ก่อนแล้วเราค่อยมาจัดบรรยายเรื่องนี้อีกครั้งหนึ่ง
ครับ
นะครับว่าทำยังไงถึงจะ
มีเงินมากไปไม่รู้จะทำอะไร
มีเงินมากเกินไปนะครับจริงๆเล่มนี้ก็ถือโอกาสโฆษณาให้เขาสักนิดหนึ่งนะครับท่านที่มาถึงจุดนี้แล้วก็ลองอ่านเพิ่มเติมได้ในเล่ม
ครับน่าน่าจะเป็นอย่างนั้นฮะ
Guide to Investing หรือพ่อรวยสอนลงทุนนะครับ
ครับนะฮะคือในในข้อนี้เนี่ยพอดีเวลามีนิดหนึ่งขอขออนุญาตเสริมถ้าหากว่าประเด็นนี้จะเป็นประเด็นสำคัญอย่างไรเนี่ยนะครับคือเมื่อกี้เนี่ยที่คุณวิบูลย์พูดเนี่ยหมายถึงว่าคนอยากลงทุนเนี่ยมันจะมีอยู่ด้วยกันสองเหตุผล
ครับผม
ลงทุนเพราะว่ายังต้องการเงินอีกครับเพราะที่มีเนี่ยไม่พอ
ครับ
กับลงทุนเพราะว่ามีเงินมากเกินไปนะครับอันนี้คงคงไม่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 มีปัญหาอะไรทีนี้จุดที่เขาเพิ่มเติมตรงนี้แล้วผมคิดว่าน่าสนใจนิดหนึ่งก็คือว่าคนที่อยู่ในกลุ่ม S จะทำงานให้ตัวเองเนี่ยเป็นเจ้าของกิจการขนาดเล็กเขาจะไปเลือกลงทุนแบบคิดเองทำเอง
ครับ
นะครับแบบลุยคนเดียวแบบงานที่ที่ที่เรียกว่ายังไงดีฮะคือจะงานตัวเองทำมาแบบนี้นะจะซื้อหุ้นในตลาดก็ศึกษาเองอ่านงบการเงินเองแล้วก็ตัดสินใจไปเองทั้งหมดนะครับซึ่งวิธีนี้นะก็ยังเหนื่อยนะแม้ว่าจะเริ่มลงทุนแล้วก็ตามนะครับก็ยังมีขีดจำกัดของของรายได้นะเพราะไม่มีสิ่งที่พี่โยสกิบอกว่าเป็นตัวผ่อนแรงในขณะที่คนอยู่ฝั่ง B เนี่ยนะครับคนฝั่ง B เขาเอาคนอื่น มาทำให้ประสบความสำเร็จและเขาก็สำเร็จมากขึ้นนะฮะเขาเลยบอกบอกว่าคนฝั่ง B คือคนที่เป็นมหาเศรษฐีจากการที่ทำให้คนเป็นเศรษฐี
ครับ
นะฮะ
ก็ก็อย่างที่เรียนเมื่อสักครู่นี้ถ้าจะขยายความก็คือว่า
ครับ
คนที่เป็น S หรือเป็น B ทั่วๆไปก็มีเครือข่าย E
ครับ
นะฮะมี E เป็นเครือข่าย
ครับ
แต่คนที่เป็นนักธุรกิจเครือข่ายเรามี B มีนักธุรกิจประเภท B เป็นเครือข่ายอย่างที่ว่านะครับที่ที่จะย้ำตรงนี้ก็คือยิ่งเรามี
ครับ
B มากเท่าไหร่ช่วยคนให้เป็น B ต้องขออนุญาตแก้คำพูดนิดหนึ่งว่าไม่ได้เอาคนอื่นมาเป็น
ครับ
B นะครับเราช่วยให้คนอื่นมาเป็น B นะครับช่วยคนอื่นมาเป็น
ครับ ช่วยครับใช่ใช่ครับ
B ยิ่งเราช่วยคนอื่นมาเป็น B ได้มากเท่าไหร่นะครับช่วยให้คนอื่นประสบความสำเร็จได้มากเท่าไหร่เราก็จะประสบความสำเร็จมากเท่านั้นมันเป็นธุรกิจในอุดมคติจริงๆนะครับไม่เหมือนธุรกิจทั่วๆไปว่าถ้าเราขายได้เพื่อนเราที่อยู่ร้านติดกันต้องขายไม่ได้ถ้าเราได้เลื่อนตำแหน่งเพื่อนเราที่อยู่ใน
ครับ ก็ต้องไม่ได้
แผนกเดียวกันบริษัทเดียวกันก็จะไม่ได้นะครับ
ไม่ใช่อย่างนั้น
ธุรกิจทั่วไปจะมีคนแพ้แล้วก็มีคนชนะแต่ธุรกิจเครือข่ายเป็นธุรกิจที่คุณจะชนะด้วยการช่วยให้คนอื่นชนะนะครับและนั่นก็คือสิ่งที่เรา สามารถที่จะประสบความสำเร็จยิ่งกว่าความสำเร็จใดๆ
ครับ
นะครับ
รวยขึ้นเพราะช่วยให้คนอื่นรวยขึ้นมานะครับอันนี้เขาก็เลยบอกว่ามันเป็นความงดงามที่คุโยสกิมองนะฮะว่าเป็นความงดงามของธุรกิจแบบเครือข่ายนะครับไปโอกาสที่ห้าเลยนะครับโอกาสที่ห้าน่าสนใจมากครับอันนี้เป็นโอกาสที่จะสร้างฝันให้เป็นจริงนะครับโอกาสที่ห้าที่แฝงที่ซ่อนเร้นอยู่ในการทำธุรกิจเครือข่ายคือโอกาสที่จะสร้างฝันให้เป็นจริงนะครับความฝันสำคัญอย่างไรกับธุรกิจเครือข่ายครับคุณพิบูล
จริงๆแล้วความฝันเนี่ยสำคัญสำหรับทุกๆเรื่อง
ครับ
นะครับใครก็ตามที่หยุดฝัน มันก็เหมือนกับชีวิตที่มันอับเฉาแล้ว
ครับ
นะครับชีวิตที่มันอับเฉาแล้วหลายๆคนอาจจะเข้าใจว่าความฝันเป็นความโลภนะครับแต่ผม ก่อนที่จะไปตรงนั้นผมอยากจะชี้ให้เห็นประเด็นตรงนี้ชัดๆขึ้นว่าพวกเราส่วนใหญ่ทุกคนเราเคยมีความฝันด้วยกันทั้งนั้นแล้วสิ่งที่ทำให้เรามีเราเป็นอยู่ทุกวันนี้จริงๆก็มาจากความฝันในอดีตนะครับเช่นบางคนฝันอยากจะเป็นพยาบาล
ครับ
บางคนฝันอยากเป็นทหารนะครับนี่มาจากความฝันนะครับเมื่อคุณฝันอยากจะเป็นทหารทำยังไงเพื่อนผมก็จะวิดพื้นทุกเย็นเลยนะครับเพื่อให้เขาจะได้สอบสัมภาษณ์ได้ว่ายน้ำเก่งๆคนที่ฝันอยากจะเป็นพยาบาลก็ก็จะต้องทำสิ่งที่จำเป็นเป็นปัจจัยที่จะทำให้ไปเป็นพยาบาลได้คนฝันอยากจะเป็นแพทย์ก็อ่านหนังสือตะลุยอ่านหนังสือเพื่อจะสอบเอนทรานซ์ได้นะครับทุกอย่างเริ่มต้นที่ความฝันก่อนนะครับปัญหามันอยู่ตรงนี้นะครับว่าพวกเราเองตอนเด็กๆส่วนใหญ่เรามีความฝันเยอะโดยเฉพาะอย่างยิ่งตอนที่เราเด็กๆแล้วเรายังไม่มีภารกิจมารัดตัวแล้วเราอ่านการ์ตูนมากจินตนาการเราเยอะนะครับความฝันพวกเราจะเยอะมากแต่ที่น่าแปลกก็คือยิ่งแก่มากขึ้นยิ่งอายุมากขึ้นความฝันเรายิ่งเล็กลงนะครับจนกระทั่งบางคนนี่เอาความฝันเป็นมรดกให้กับลูกออกไปฝันต่อนะครับว่ามันทำต่อไม่ได้ในเจเนอเรชันของตัวเอง
ครับ
ชีวิตประจำวันที่เราเรารัดตัวอยู่ไม่ว่าจะเป็นงานที่บ้านหรืองานที่ทำงานแล้วก็ ระบบการสอนอะไรก็ตามแต่บางครั้งเนี่ยก็ทำให้เราเนี่ยบางครั้งก็เป็นการทำลายความฝันของเรานะครับจากที่เราเคยมีความฝันเราเริ่มเจียมเนื้อเจียมตัวเริ่มเชื่อว่าเราทำไม่ได้แล้วเราก็เลิกฝันนะครับแล้วเราก็ไม่เปลี่ยนแปลงตัวเองนะครับคนที่เคยมีความฝันอยากจะเป็นแพทย์แล้วก็ได้เป็นแพทย์สมใจนึกแล้วก็จากวันนั้นไม่ได้ฝันอะไรอีกเลยนะครับจากวันเป็นแพทย์แล้วก็ค้างอยู่แค่นั้นทุกอย่างก็หยุดนะครับนี่คือสิ่งที่สำคัญที่สุดว่าธุรกิจการตลาดแบบเครือข่ายเป็นธุรกิจที่จะกระตุ้นให้เราคิดถึงความฝันขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งโรเบิร์ตคิโยสกิประสบความสำเร็จในชีวิตมาจนกระทั่งถึงจุดที่เขาคิดว่าเขาเขาเสร็จหมดแล้วนะเขาก็ต้องการอะไรเขาก็ได้มาทุกอย่างที่เขาทำก็สำเร็จจนกระทั่งวันหนึ่งเขาไปคุยกับนักธุรกิจการตลาดแบบเครือข่ายนะครับอย่างที่ว่านะครับก็เปิดใจแล้วครับที่ไหนเชิญไปเขาก็ไปดูไปประชุมไปฟังปรากฏว่าสิ่งที่เขารู้สึก Amazing ก็คือว่า นักธุรกิจการตลาดแบบเครือข่ายที่เชิญเขาไปเที่ยวที่บ้านนะครับ ชื่อถนนหน้าบ้านเป็นชื่อนามสกุลของนักธุรกิจการตลาดแบบเครือข่าย โรเบิร์ตบอกว่าเขาไม่เคยคิดที่จะมีความฝันแบบนี้เลยนะครับนี่ก็เป็นสิ่งซึ่งโอเค ทำให้คนเรากระตุ้นให้มีความฝันขึ้นมาใหม่นะครับแน่นอนพวกเราคงยังมีความฝันอีกหลายหลายระดับกว่าจะไปถึงที่อยากจะมีชื่อถนนเป็นนามสกุลที่บ้านนะฮะคงมีอีกหลายอย่างที่เราเราน่าจะฝันบ้างนะครับนี่คือสิ่งที่โรเบิร์ตพูดถึงว่าธุรกิจการตลาดแบบเครือข่ายจะกระตุ้นให้เรามีความฝันใหม่ๆเกิดขึ้นนะครับ อันนี้ผมขยายความแค่นี้ก่อน
ครับครับก็ก็โดยโดยสรุปก็คือคิโยสกิบอกว่าคนที่รวยคือคนที่ที่มีขนาดความฝันใหญ่
ครับ
เพราะในนี้เขาแจกแจงไว้ว่าคนเราเนี่ยมันมีฝันหลากหลายแบบใช่ไหมครับบางคนก็ฝันถึงแต่อดีตที่เคยสำเร็จแล้วก็จมอยู่กับตรงนั้นบางคนก็ฝันแต่เรื่องเล็กๆเพราะว่ามั่นใจว่าฝันแล้วทำได้ถ้าฝันเรื่องใหญ่จะทำไม่ได้อายเขา
ไม่อายเขา
นะครับจะเป็นอย่างนั้นนะบางคนก็ฝันฝันเสร็จแล้วก็ บรรลุนะฮะก็เสร็จเสร็จแล้วก็เลิกฝันนะทำได้ตามที่ฝันก็เลิกกันไปบางคนก็ฝันใหญ่แต่คิดคิดไว้แล้ว ไม่ไม่ทำให้มันเป็นจริง
เอาไว้โม
เอาไว้โม้นะครับ
นะครับฝันใหญ่เอาไว้โมโอ้เราอยากจะทำนู่นเราจะเป็นนี่แต่ก็ไม่เคยมี action อะไรเลย
ครับนะครับแต่ที่ดีที่สุดที่คิโยสกิบอกก็คือฝันใหญ่นะครับแล้วก็บรรลุความฝันแล้วเสร็จแล้วให้เดินหน้าต่อเพื่อขยายฝันนะครับเพื่อขยายฝันตรงนี้ให้ใหญ่ขึ้นไปอีกนะครับงั้นคนที่อยู่ในธุรกิจเครือข่ายก็จะเป็นคนที่มีฝันใหญ่และที่สำคัญก็คือจะช่วยให้คนอื่นสร้างฝันของเขาให้เป็นจริงด้วยนะครับอันนี้ผมสรุปถูกนะครับ
ผมขออนุญาตขยายความนิดหนึ่งด้วยกันกันนะครับถ้าถ้าพอมีเวลาเหลืออยู่เพราะว่าผมเชื่อว่าหลายคนยังติดอยู่เรื่องว่าไม่อยากจะฝันเพราะว่าเจียมเนื้อเจียมตัวที่ว่านะครับ
ครับ ครับ ครับครับ
แล้วก็บางคนยังมีทัศนคติว่าความฝันเป็นเรื่องของความโลภนะครับเราเราอาจจะไม่ได้ฝันที่อยากจะรวยก็ได้นะครับความฝันไม่ได้หมายถึงว่าฝันที่จะต้องรวยฝันที่จะต้องเป็นมหาเศรษฐี
ฝันแค่เล็กๆไงฮะ ครับ ครับ
คุณอาจจะฝันที่จะช่วยเหลือคนอื่นก็ได้
ครับ
นะฝันที่จะสร้างโรงพยาบาลของตัวเองก็ได้นะครับจะเป็นอะไรถ้าคุณจะสร้างตึกสักตึกหนึ่งให้กับโรงพยาบาลสักโรงพยาบาลหนึ่งความฝันแบบนี้ก็เป็นสิ่งที่ทำได้แล้วก็ไม่ใช่เป็นสิ่งที่โลภนะครับที่ผมอยากจะเคลียร์ในนี้ว่าความฝันไม่ใช่เรื่องโลภความฝันไม่ใช่เรื่องไม่ดีไม่เจียมตัวนะครับดังนั้นสิ่งนี้คือสิ่งที่อยากจะบอกพวกเรามีความฝันนะครับแล้วจริงๆโลกเราก้าวหน้าไปได้เพราะความฝันนะครับถ้าไม่ใช่ว่ามีใครสักคนหนึ่งฝันที่อยากจะให้กลางคืนสว่างเหมือนกลางวันวันนี้เราก็ไม่มีหลอดไฟ นะครับนี่ไม่ใช่เป็นความฝันที่โลภนะครับแต่นี้ว่าเมื่อเราทำธุรกิจเครือข่ายประสบความสำเร็จไปถึงจุดจุดหนึ่งคุณก็อาจจะมีความฝันต่อไปที่จะช่วยเหลือคนอื่นได้อีกเยอะแยะทีเดียวนะครับที่เราสามารถที่จะทำได้ไม่ว่าจะเป็นมูลนิธิอะไรก็ตามแต่อาจจะเรื่องอาหารกลางวันเรื่องการศึกษาเรื่องการรักษาพยาบาลเยอะแยะไปที่เราจะทำได้นะครับ
ครับ นะเพราะว่าทั้งหมดทั้งสิ้นนี่คือเพราะความฝันเนี่ยแหละครับที่ทำให้คนพัฒนาศักยภาพขึ้นมานะครับมันมันเป็นเรื่องเรื่องสำคัญที่ผลักดันให้คนพัฒนาศักยภาพผมผ่านเรื่องโอกาสที่ห้านี้ไปนะครับมาสู่โอกาสที่หกเป็นโอกาสที่จะสร้างคุณค่าทางเศรษฐกิจนะครับคืออันนี้ไม่ทราบว่าเราคือคือในในหนังสือนี้เขาพูดถึงกฎของเม็ดคาร์ฟนะครับครับคุณคุณวิบูลย์จะจะเข้าที่กฎนี้ก่อนหรือจะท้าความยังไงไหมครับสำหรับโอกาสที่หกเนี่ยครับ
ครับผม ครับกฎเม็ดคาร์ฟนี่จริงๆก็เป็นการที่จะ ยกมาเพื่อที่จะมาตอบคำถาม
ครับ
พวกเราหลายๆคนที่ยังไม่ได้เข้ามาในสู่ธุรกิจการตลาดแบบเครือข่ายนะครับเราจะกังวลกังวลหลายเรื่องกังวลว่าถ้าเราเข้าไปปั๊บเนี่ยเราจะเป็นคนสุดท้ายเลยหรือเปล่านะครับนะ
ครับ อ่าครับใช่ใช่
ตรงนี้ก็จะเป็นการอธิบายให้ฟังว่าจริงๆแล้วเนี่ยศักยภาพหรือขนาดของตลาดของธุรกิจการตลาดแบบเครือข่ายเนี่ยมันมีที่ไปได้อย่างไม่มีที่สิ้นสุด
ครับ
นะครับแล้วเขาก็เปรียบเทียบให้เหมือนกับตอนที่เขาขายเครื่องแฟกซ์สมัยที่เขาเข้ามาเป็นเซลส์แมนของบริษัทซีล็อกนะครับตอนนั้นเนี่ยเครื่องแฟกซ์ยังไม่เป็นที่รู้จักกันดีนะครับจะไปขายเครื่องแฟกซ์ให้กับใครก็ตามแต่เจ้าของร้านค้าก็ต้องถามว่าเฮ้ยเราซื้อไปแล้วจะไปคุยกับใครจะไปส่งให้ใครมีใครซื้อไปแล้วบ้าง
ครับ ครับ
นะครับ ต้องตอบคำถามพวกนี้มากมายนะครับแต่ทันทีที่หลังจากที่เครื่องแฟกซ์เครื่องแรกสองเครื่องแรกสามเครื่องแรกสี่เครื่องแรกเริ่มขายออกไปนะครับมันก็เกิดเรื่องขึ้นมานะครับคนที่หนึ่งส่งให้คนที่สองคนที่สองส่งให้คนที่หนึ่งคนที่สามส่งให้คนที่สองคนที่สองส่งให้คนที่สี่ขนาดของเครื่องแฟกซ์มันก็เติบโตขึ้นมานะครับกฎของเมทคาฟก็คือว่าขนาดของตลาดจะเท่ากับจำนวนผู้ใช้ยกกำลังสองนะครับเขาก็เอากฎเมทคาฟนี่มาอธิบายปรากฏการณ์ในธุรกิจการตลาดแบบเครือข่ายด้วยว่า ศักยภาพหรือขนาดของธุรกิจการตลาดแบบเครือข่ายของพวกเราแต่ละคนเนี่ยนะครับจะไปได้ยิ่งใหญ่แค่ไหนเท่ากับจำนวน นักธุรกิจอิสระหรือจำนวนผู้จำหน่ายที่อยู่ในสายงานของเรายกกำลังสองนะครับไม่มีคำว่าอิ่มตัวนะครับผมอยากจะเปรียบเทียบให้เห็นเป็นภาพ ชัดๆอย่างเช่นเหมือนกับเรามีเค้กที่มีเส้นผ่าศูนย์กลางสักหนึ่งเมตรนะครับแล้วมีมดสักร้อยตัวสองร้อยตัวพยายามไต่ขึ้นไปเพื่อจะมากินเค้กนะครับมดตัวหนึ่งก็ชวนคุณซึ่งอาจจะเป็นมดด้วยบอกขึ้นมากินสินะครับแล้วคุณบอกโอ้ไม่เอาแล้วมันใกล้จะอิ่มตัวแล้วมันเป็นสิ่งที่เป็นไปไม่ได้นะครับที่ที่ที่เราจะเข้าไปกินจนกระทั่งมดร้อยตัวสองร้อยตัวทำให้เค้กชิ้นใหญ่ๆขนาดนั้นอิ่มตัวขนาดของธุรกิจการตลาดแบบเครือข่ายถ้าเราแค่ตัด
เป็นไปไม่ได้ครับ
segment ของ ตลาดของสินค้าอุปโภคบริโภคในบ้านเราเนี่ยนะครับซึ่งมีขนาดเป็นแสนล้านนะครับมีมูลค่าเป็นแสนล้านทีเดียวนะครับพูดตรงๆอย่างร้านสะดวกซื้อที่เราเห็นเห็นกันอยู่หรือว่าร้าน ขายส่งใหญ่ๆโตๆที่เราเห็นกันอยู่กำลังผุดขึ้นทุกวันเนี่ย พวกเขายังไม่เคยคิดถึงคำว่าอิ่มตัวเลยนะครับยังขึ้นเอาขึ้นเอาขึ้นเอานะครับทั้งที่การลงทุนเพิ่มหนึ่งสาขาของเขาใช้เงินกันเป็นสิบล้านร้อยล้านทีเดียวนะครับเขาไม่เคยมีความคิดว่าอิ่มตัวอยู่นะครับแต่ขณะที่พวกเราคิดแค่จะกระพือปีกเท่านั้นเองเรากลัวว่าปีกเราจะไปกระทบกับปีกคนข้างๆแล้วนะครับนี่คือสิ่งที่อยากจะชี้ให้เห็นว่ามันมันไม่มีคำว่าอิ่มตัวนะครับธุรกิจการตลาดแบบเครือข่ายใหญ่มากนะครับผมย้ำอีกครั้งหนึ่งตอนต้นชั่วโมงที่ผมพูดถึงคำว่า New Economy นี่จะเป็นธุรกิจรูปแบบใหม่นะครับธุรกิจการตลาดแบบเครือข่ายต้นทุนต่ำนะครับฉะนั้น เราจะต้องเจ๊งเป็นคนสุดท้ายไม่ว่าเกิดอะไรขึ้นว่าอย่างนั้นก็แล้วกันนะครับจะได้เห็นภาพชัดๆนะครับศักยภาพของมันยิ่งใหญ่มากในขณะที่เราลงทุนน้อยมากทีเดียวนะครับธุรกิจของเรามีประสิทธิภาพสูงจริงๆนะครับนี่ก็คือถ้าจะอธิบายเรื่องกฎของเมทคาฟอันนี้นะครับ
นะท่านท่านผู้ชมที่อยู่ทางบ้าน Metcalf นี่ M E T C A L F นะครับก็ ก็อาจจะคือคือเป็นคนเป็นบุคคลชื่ออะไรโรเบิร์ตเมทคาฟหรือไงเนี่ยนะฮะเขาก็เป็นคนคิดกฎนี้ความจริงกฎนี้ก็ไม่ได้ไม่ได้เก่าแก่อะไรนะครับก็ความจริงเขาก็เพิ่งมีมาไม่นานใช่ไหม
ก็เป็นการอธิบายปรากฏการณ์อย่างหนึ่งขึ้นมา
ครับ ครับนะฮะอย่างนั้นในโอกาสข้อที่หกนี้คือโอกาสที่จะสร้างคุณค่าทางเศรษฐกิจนี่น่าจะผ่านนะครับคงคงไม่มีอะไรเพิ่มเติมตรงตรงส่วนนี้
ครับผม ไม่ต้องกังวลว่าจะอิ่มตัวนะครับโดดเข้ามาเถอะนะครับ
ครับ มีมีนิดนึงแต่ผมไม่ทราบว่าคุณคุณพิบูลจะอยากจะอธิบายตรงนี้เพิ่มเติมหรือเปล่าเขาพูดคล้ายๆกับว่าไอ้กฎอันนี้เนี่ยนะครับการสร้างเครือข่ายคือสิ่งที่ทำให้เราไม่ต้องทำทำงานหนักตามลำพังอันนี้อันนี้มันมันมันใช่ไหมครับคือธุรกิจเครือข่ายเป็นธุรกิจที่เราไม่ต้องทำงานหนักโดยลำพัง คือมีคนอื่นมามามาช่วยกันที่เขายกตัวอย่างอะไรเกี่ยวกับเรื่องหิน
ครับ
อย่างนั้นอันนี้อันนี้จะถือว่ามีความสำคัญตรงส่วนนี้ไหมเพราะถ้าไม่งั้นผมจะข้ามไปเจ็ดเลย
ครับ เอ่อจริงๆจะอธิบายตรงนี้ก็ได้ถ้าถ้ามีเวลาพอมีเวลาเหลืออยู่นะครับ
ฮะ ครับ
ก็คือ
เอ่อพอไหวครับ
ครับ คือธุรกิจการตลาดแบบเครือข่ายอย่างอย่างที่ว่า
ครับ
ถ้าเราทำงานทุกอย่างตามลำพังคนเดียว ผมจะยกโต๊ะอันนี้นะครับดีไม่ดีผมอาจจะยกไม่ขึ้น
ครับ ครับ
นะครับ แต่ถ้าเราให้เพื่อนๆมาช่วยกันนะครับสักห้าคนสิบคนเราอาจจะใช้แค่นิ้วชี้
ครับ
นะฮะทุกคนเอาแค่นิ้วชี้เราก็สามารถที่จะยกโต๊ะหนักๆอันนี้ไปได้นะครับ
ยกไปได้ใช่ครับใช่ครับ
นี่คือสิ่งที่เราพูดถึงเรื่อง การที่เราใช้ศักยภาพของคนหลายๆคนมาช่วยกันทำงานชิ้นเดียวนะครับธุรกิจการตลาดแบบเครือข่ายที่ผมทำอยู่ในตัวของผมเองเนี่ยนะครับปีที่แล้วก็มูลค่าเกือบสองร้อยล้านบาท
ครับ อ่า ครับ
ต้องบอกตรงๆว่าผมก็ใช้เวลาเสาร์อาทิตย์กับใช้เวลาหลังเลิกงาน
อืม
เราใช้เวลาเสาร์อาทิตย์ใช้เวลาหลังเลิกงานสร้างธุรกิจมูลค่าเกือบสองร้อยล้านบาทได้อย่างไรนะครับถ้าว่ากันจริงๆถ้าผมจะเปรียบเทียบกับขนาดของร้านสะดวกซื้อที่เราเห็นอยู่ตามหน้าปากซอยเท่ากับขนาดของร้านอย่างนั้นประมาณสิบห้าสาขารวมกัน
ครับ ครับ
นะครับแต่ธุรกิจการตลาดแบบเครือข่ายทำให้เราสามารถทรงพลังได้เท่ากับขนาดนั้นแล้วก็ยังสามารถไปได้ไกลกว่าอีก
ครับ
นะครับนี่คือสิ่งที่ถ้าจะขยายความตรงนี้นะครับว่ามันมันยิ่งใหญ่มากจริงๆแล้วมันเป็นอะไรที่มันเหลือเกินกว่าที่จะอธิบายให้คุณเข้าใจได้ในเวลาแค่ชั่วโมงเดียวนะครับ
ครับ ครับนะครับแต่ว่าสรุปในประเด็นนี้ก็คือว่าโอกาสที่หกคือโอกาสที่จะสร้างคุณค่าทางเศรษฐกิจนั่นเองนะครับอ่านี่คงจะพอพอเข้าใจโดยสังเขปนะครับ
ถ้าคุณรู้สึกชอบ ใช่ โดนใจ training ดีๆ และข้อมูลใหม่ๆจาก WinnerShip รีบกด subscribe กดสั่นกระดิ่งกันนะคะ ให้คอนเทนต์ดีๆจาก WinnerShip ถึงมือพวกเราทันทีทันเวลาค่ะ